สไตล์ที่ 3 ไซส์มินิครับ เป็นแบบสายนางแบบใส่ไซส์เล็กน้อยกว่า 200 ซีซีอาจจะประมาณ100กว่าๆเหมาะกับคนผอมตัวเล็กที่ไม่ต้องการให้เปลี่ยนแปลงมากแค่พอมีเนื้อ ไม่อยากให้ใครรู้ว่าไปเสริมมา หรือว่าเป็นคนที่อยากใส่ชุด no bra เสื้อตัวเล็กๆ หลังจากที่เรารู้สไตล์แล้วเนี่ยเราก็ควรจะไปศึกษาว่าสไตล์ที่เราชอบเนี่ยหมอคนที่เราทำเขามีรีวิวหรือเปล่า เราจะได้มาปรึกษาหมอแล้วสื่อสารกับหมอได้ชัดเจนว่าเราต้องการยังไง แล้วหมอจะได้วัดให้อย่างละเอียด แจ้งปัญหาแนะนำไซส์นะครับรวมถึงอธิบายข้อดีข้อเสียว่า ถ้าเราเลือกไซส์นี้เราจะมีปัญหาอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ได้ลองตัวลองชัดเจนเลยนะครับ ถ้าลองแล้วเรารู้สึกว่ายังไม่ใช่ เราก็อาจจะต้องหาหมออีกคนที่คลิกตอบโจทย์กับเรานะครับ ถ้ายังไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจ เพราะการเสริมหน้าอกเป็นการผ่าตัดใหญ่ เสริมนมทั้งทีเนี่ยควรจะทำให้ดีไปเลยมาแก้เนี่ยมันเสียเวลาแล้วก็อาจจะได้ผลไม่ดี เสริมนมทั้งทีก็ควรจะให้อยู่ไปได้นานๆนะครับ